พิธา และคณะก้าวไกลชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งและสามารถรวมเสียง จากพรรคร่วม มารวมกันสามร้อยสิบสามเสียงแต่ดูเหมือนว่าถึงตอนนี้คนยังไม่มั่นใจว่าก้าวไกลและพิธาเนี่ยจะเป็นแกนนำในการเดินเข้าสู่อำนาจในฐานะนายกรัฐมนตรีได้
ผ่านการเลือกตั้งมาเก้าวันเลยฮะ
อืม
อาจจะเป็นเรื่องไม่ปกตินะครับ
ครับ
ในมุมของประชาธิปไตยแบบไทยๆเพราะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนผ่านมาเก้าวัน และสามารถรวมเสียงได้ถึงสามหนึ่งสามเนี่ย เขาจะตั้งรัฐบาลแล้วฮะคือจะเห็นโฉมหน้าคือจะเห็นโฉมหน้ารัฐมนตรีหมดแล้ว
ครับ
คิดไปไกลแล้วนะครับทุกอย่างน่าจะนิ่ง แต่ประชาธิปไตยแบบไทยๆวันนี้เลือกตั้งผ่านมาเก้าวันได้เสียงสามหนึ่งสามแต่ยังไม่นิ่งและมีการพูดถึงตลอดเวลาตลอดเวลาว่ามีสมการตัวเลือกมากกว่าหนึ่ง
อ่า
โอ้
และเป็นตัวเลือกที่ตอนนี้เกมการเมืองเป็นเกมการเมืองสามขั้ว
ครับ
และเป็นอำนาจ สามขั้วด้วย
ต้องบอกทั้งสามขั้วถึงวันนี้ถึงตอนนี้ถึงวินาทีนี้มีโอกาสพลิกได้ตลอด
พลิกได้ตลอดมาดู บันได แต่ละด่านแต่ละด่านที่ก้าวไกลและพิธาลิ้มเจริญรัตน์ฝ่าด่านมาได้ด่านแรกได้สสอันดับหนึ่งผ่านมาแล้ว
ครับ
ติ๊กถูกไปแล้ว ด่านที่สองรวมเสียงสสข้างมากสามหนึ่งเสียงสามร้อยสิบสามเสียงจากสภาห้าร้อย
เกินครึ่งไปแล้วเกินครึ่งไปเยอะ
ผ่านไปแล้ว
เกินครึ่งไปเยอะด้วย
ยังต้องไปฝ่าด่านที่สามอีกนั่นก็คือกกตจะรับรองคุณสมบัติของคุณพิธา และว่าด้วยเรื่องปมถือหุ้นไอทีวีอันนี้ลุ้น
ต้องรอลุ้นด่านที่สี่ล่ะ
ลุ้นจะได้รับเสียงโหวตจากสองสภาที่ประชุมร่วมกัน
อืม
ทั้งหมด สภามันเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบต้องได้รับเสียงเท่าไหร่ครับ
สามเจ็ดหกซึ่งถ้าดูจากสามหนึ่งสามเนี่ยก็ต้องการอีกหกสิบสามเสียงหกสิบสามเสียงในฐานะปัจจุบันสวปัจจุบันเนี่ยโอ้เหนื่อยไม่เหนื่อยต้องรอเบรกหน้าถึงวันนี้เหนื่อยไม่เหนื่อยต้องรอเบรกหน้า
ลุ้น เออ ไอ้โครงสร้างสามหนึ่งสามของก้าวไกลที่นำอ่ะ
ครับ
เราพยายามที่จะบ่งบอกว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่และเป็นการซ่อนอยู่ในบางเรื่องบางราวที่อาจจะโผล่ขึ้นมาและทำให้กลไกอำนาจเปลี่ยนครับ
ในตลอดเวลาที่ผ่านมาจะเห็นบางขั้วบางกลุ่มเคลื่อนไหวขอติดต่อสสพรรคที่ไม่ได้อยู่ในสามหนึ่งสามมีความพยายามที่จะติดสวของตัวเองมาเป็นอยู่ในบ่อตัวเองเพื่ออะไรครับเพราะโครงสร้างนี้ครับใครดูแบบทั่วๆไปโครงสร้างนี้อาจจะดูแบบธรรมดาแต่ถ้าเห็นหากเห็นตัวเลขสุดท้ายแล้วเนี่ยจะตะลึงตึงโป๊ะ
อ่า ครับนั่นคือขั้วก้าวไกลหนึ่งห้าสองเสียง
จะตะลึงตึงโป๊ะ ครับ
ผนวกกับตอนนี้เอาเป็นธรรมเข้าไปอีกหนึ่งเสียงเป็นหนึ่งห้าสามครับ
มีอื่นๆอะไรอื่นๆก่อน
อื่นๆอีกเจ็ดครับ
อ่าไทยสร้างไทย
ไทยสร้างไทยหกเสรีรวมไทยหนึ่ง
อ่า
นี่เจ็ดครับ
มาฝั่งนี้ทำไมตัวเลขมันตรงกันเราพูดมาตลอดเพื่อไทยหนึ่งสี่หนึ่งเพื่อไทยรวมพลังสองอันนี้ก็พรรคในพรรคพันธมิตรกัน
ครับ พรรคในเครือ
อ่ะพลังสังคมใหม่หนึ่งประชาชาติเก้า
รวม
หนึ่งห้าสามครับ เป็นเลขที่บังเอิญมากนะฮะแต่ความบังเอิญที่มัน
<laughs>
balance เนี่ยอำนาจต่อรองแน่นอนมันสูสีเกินไปเพราะทุกคนก็ต้องหาเสียงเพื่อ support ตัวเอง
ในก้าวไกลยังพึ่งลมหายใจเพื่อไทยครับและการที่จะเดินเข้าไปสู่ ปลายทางที่วาดหวังนั่นคือเก้าอี้สรหนึ่ง ไม่ใช่ง่ายครับโน่นตอนนี้ล่าสุดมีการกางไทม์ไลน์ออกมาเรียบร้อยพี่วีเรากว่าจะได้นายกวันที่เท่าไหร่นะ
โอ้วันที่สามสิงหาครับวันนี้ <laughs> ท่านรองวิษณุได้ออกมาแบบกางไทม์ไลน์ละเอียดมากนะ
ครับ
ผมว่ากางไทม์ไลน์ก่อนนั้นก็ละเอียดแล้วนะกกตบอกวันนี้ยังละเอียดอีกนะดูดูตั้งแต่นู้นก่อนดิ
โอ้แต่กว่าจะถึงสามสิงหาผมพาทุกท่านมานะ
เออ
ธนาธร ก้าวไกลพิธาและผองเพื่อน จะต้องเจอชะตากรรมหลายๆดอกดอกแรกกกตรับรองผลการเลือกตั้งวันสุดท้าย
ต้องรอสิบสามกรกฎาคม
สามกรกฎาคมครับ
เลยครึ่งปีแรกไปนะ
รับรองไปเสร็จก็ต้องไป
รายงาน
ใครที่โดนคดีก็ต้องร้องไปที่ศาลนั่นแหละหรือใครที่จะถูกตัดคุณสมบัติก็ตัดกันตอนนั้นแหละครับยี่สิบสี่กรกฎาคมรายงานตัวเป็นวันสุดท้าย
รายงานตัว
ยี่สิบห้ากรกฎาคมเปิดประชุมสภาเอาละประชุมสภาเสร็จ
ยี่สิบหกกรกฎาคมเป็นการประลองยุทธด่านแรกว่าประธานประธานสภาเนี่ย
อันนี้เปิดประชุมสภาก็เลือกประธานสภากันแล้วโปรดเกล้าตั้งประธานสภา
เลือกเลยใช่ ก็คือต้องด่านแรกว่าใครจะนั่ง
ใช่
ระหว่างตัวแทนของก้าวไกลหรือว่าตัวแทนของเพื่อไทย
นี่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 ลุ้นอีก
นี่ต้องลุ้นนะ ต้องลุ้นนะ
โน่นไปเลือกนายก
พอได้ประธานสภาก็เปิดประชุมสภาเพื่อเลือกนายกก็ได้นายก ที่ประชุมสองสภาเนี่ย
ครับ
ก็คือสามสิงหาคม
แต่งตั้งครม.ปาไปสิบสิงหา
สิบสิงหาคมสิบเอ็ดสิงหาคมถึงจะถวายสัตย์เพื่อที่จะดำเนินนโยบายได้หรือว่าบริหารประเทศได้
ถวายสัตว์ช่วงนั้น และนับเป็นรัฐบาลเต็มรูปแบบครับ
สิบเอ็ดสิงหาถึงลุก
ยาวนะนี่พฤษภา
โอ้โห
มิถุนากรกฎาสิงหาสี่เดือนครับระหว่างทางสี่เดือนนี้มันจะเป็นตัวล็อกครับ
กี่เดือนเนี่ย
ล็อกในหลายๆเรื่องตอนนี้ต้องบอกว่าก้าวไกลเนี่ยถอยสุดซอยครับ
ครับ
ยอมถอยจุดเด่นของตัวเองที่หาเสียงไว้ ไปขับเคลื่อนในกระบวนการของพรรคและรัฐสภาครับไม่ทำในฐานะรัฐบาลพี่วีบอกว่า เอ็ม โอ ยู ที่ปฏิญญากันไว้เป็นสัตยาบันกับแปดพรรคการเมืองเป็น แบล็งเช็ค
ก็คือยังเปิดเหมือนปลายเปิดรอให้แต่คนกรอกในภายหลังได้
อ่า
เพื่อที่จะสงวนจุดร่วมหน่อยนะจุดร่วมสงวนจุดต่างนะแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างไปก่อนเพื่อที่จะให้
ครับ
รัฐบาลก้าวไกลเดินไปได้เพราะไม่งั้นถ้าตึงเกินไปเนี่ยไม่เปิดช่องเนี่ยโอ้มันลำบาก
คุณปิยบุตรบอกว่า เอ็ม โอ ยู บางส่วนมันจะรัดคอตัวเอง
ครับ
บางส่วนเป็นการถอยร่นไม่เป็นขบวนและจะทำให้กระบวนการว่าด้วยเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเดินหน้าต่อไปยากไม่ว่าจะเป็นการ นิรโทษกรรมคนที่โดนคดีเด็กๆทั้งหลายที่เป็นตัวสนับสนุนอยู่เนี่ยมันจะทำให้ เดินหน้าลำบากแต่การถอยแล้วไปต่อของก้าวไกลรอบนี้เป็นตัวบ่งบอกเรื่องหนึ่งครับ ก้าวไกลเรียนรู้ที่จะถอยหนึ่งก้าว
ครับ
เพื่อเดินหน้าไปต่ออีกสิบเก้า
แน่นอนครับเชิงกลยุทธ์เนี่ยพี่โอเขาบอกว่าถ้าจะทำอะไรให้สำเร็จเนี่ย
อืม
สิ่งแรกเลย ต้องได้มาซึ่งอำนาจก่อน
ถูก
ได้มาซึ่งอำนาจและสิ่งต่างๆหรือว่าแนวนโยบายต่างๆหรือว่าหัวข้อต่างๆโจทย์ต่างๆถึงจะใช้อำนาจที่ได้สิทธิ์จากประชาชนนี้ในการขับเคลื่อนผมว่า ก้าวไกลผู้บริหารก้าวไกลเองก็ประเมินด้านนี้เพราะต้องถอยบางส่วนเพื่อที่จะไปต่อ
อันนี้เป็นจุดดีครับถอดสลักออกมาเพื่อทำให้พรรคร่วมสะดวกใจที่จะเข้าร่วมแต่การเข้าร่วมของพรรคร่วมแปดพรรคมันยังไม่พอครับมันต้องอาศัยเสียงสวสนับสนุนอีกสสห้าร้อยมันไม่พอต้องอาศัยสวสองร้อยห้าสิบประชุมสภาร่วมกันแล้วโหวตไปถึงสามเจ็ดหกจึงจะเข้าไปสู่เก้าอี้สรหนึ่งเห็นไหมครับมันยากเย็นแสนเข็ญกว่าจะได้อำนาจ
ครับ ครั้งก่อนเนี่ยลุงตู่รวมได้สองได้สองห้าสี่สองห้าสามสองห้าสี่เองอะ
อ่า
ทำไมไม่ตื่นเต้นไม่ไม่แบบไม่ได้ลุ้นแต่ทำไมลุ้นจังอะ
ไม่ลุ้นเท่านี้ครับ แต่รอบนี้มันอาศัยเสียงสวเข้ามามีส่วนร่วมสิและระหว่างทางที่จะเดินไปนั้นน่ะมันมีตัวแปรหลายตัวแปรที่จะทำให้ พรรคก้าวไกลและพิธาเนี่ยหกล้มกลางทางครับ
แน่นอนครับอันแรกเลยถึงแม้จะมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู แล้วก็เราก็บอกตลอดว่า เอ็ม โอ ยู หรือว่าสัตยาบันทางการเมืองเนี่ย เขียนได้ก็ฉีกได้เห็นตัวอย่างในปี สี่สิบ ก็ฉีกเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นพรรคร่วมเนี่ย
อ่า
ติดขัดนโยบายอาจจะคว่ำ เอ็ม โอ ยู ในช่วงท้ายได้
ครับ
ถ้าเกิดมีระหว่างทางคุยเรื่อยๆแล้วตรงนี้ปรับนู้นปรับนี้ก็ต้องระวังคือไม่ได้ล้มไม่ใช่คว่ำมาจากอะไรคว่ำมาจากในแปดพรรคนี่แหละ
อ่า ใช่
ยังมีโอกาสฉีกสัตยาบันมีพรรคร่วมถอยออกมาเป็นได้หมด
พูด พูดง่ายๆ พันธมิตรอาจจะไม่เป็นพันธมิตรอ่ะ
ครับ
ต่อมาก้าวไกลตอนนี้ต้องยอมรับเรื่องหนึ่งเป็นพรรคที่ไร้มิตรครับ <laughs> และสาวกส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้ปฏิบัติการอะไรนะพี่วี
เขาบอกว่าเขาบอกว่า
User Generate Content น่ะ
ก็คือ ยู จี ซี หลักการของเขาที่ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้คือการคิด Product การคิดนโยบายก็ใช้หลักการตลาดที่ว่า ยู จี ซี ก็คือเน้นที่แบบ
อืม
User หรือว่าผู้บริโภคเนี่ยเสนอขึ้นมาต้องการนโยบายอะไร
นี่
ใช่ไหม
มันมันจะเป็นปัญหา
ระยะยาวจะกรณีตัวอย่างนี้กรณีตัวอย่างของพรรคชาติพัฒนากล้าเขาฟังเสียง
อ่า
ยู จี ซี ไงฟังเสียงประชาชนฟังเสียงสาวก
อ่า นี่แต่ปัญหาคือแต่ปัญหาคือก้าวไกลไปเจรจากับเขาแล้ว
เลยก็บอกปัญหา
<laughs> แล้วต่อไปนี้ใครจะเจรจากับคุณ
คือปัญหาคือ
ในเมื่อพูดเสร็จหลังจากนั้นคุณเลิก เพราะ ยู จี ซี คุณถล่ม
คือปัญหาแบบนี้ จะไล่ไล่พวกไล่มิตรเชิงการเมืองมิตรนี่สำคัญเหมือนกันเพราะก็กลัวว่าถ้าตกลงไปหรือว่าทำอะไรเนี่ยถ้าเกิดกลุ่มสาวก
อืม ครับ
ยู จี ซี ต่างๆที่เป็นผู้บริโภคไอ้โปรไอ้ไอ้สาวกต่างๆเนี่ยไม่เห็นด้วยเนี่ยประชาชนใหญ่กว่าพรรคเนี่ย
ครับ
แล้วมันจะเกิดล้มแบบชาติพัฒนากล้าไหมไอ้นี่เป็นโจทย์ที่ก้าวไกลต้องคิดหนักเพราะตอนนี้บริหารเขาบอกบางคนบอกบริหารโดยแฮชแท็กเนี่ย
นี่ไงจะเป็นปัญหา อ่า
มันจะไปได้ไกลแค่ไหน
มวลชน
ครับ
มากดดันและทำให้พรรคแปรเปลี่ยนครับต่อมาการกำหนดทิศทางของรัฐของพรรคก้าวไกลกระทบต่อการจัดตั้ง ถ้าสวไม่ผนึก รัฐบาลก้าวไกลเนี่ย เดินยากและเพื่อไทยจะก้าวเข้ามาแทนครับ
อืมอืม
ต่อมาพิธาเจอวิบากกรรมเรื่องถือหุ้นสื่อ
วิบากกรรม อ่า
และถ้าเป็นแบบนั้นมันจะแปรเปลี่ยนเหมือนที่โทนี่พูดนั่นแหละ ถ้าติดล็อกเมื่อไหร่พรรคอันดับสองมาทันทีครับ
ครับ
พรรคอันดับสองคือเพื่อไทยก็จะส้มหล่นครับ
ส้มหล่นแล้วแน่นอนครับตอนนี้มีหลายพรรคที่ไม่อยู่ในสามหนึ่งสามเนี่ย
อืม
รอให้ส้มหล่นเพื่อที่เพื่อที่เพราะถ้าส้มหล่นปั๊บเนี่ยสมมติว่าเพื่อไทยจะตั้งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแทนเนี่ยถ้ากับว่าเปิดกว้างอีกหลายพรรคที่ยังไม่ได้เข้าร่วมอ่ะ
ใช่ เราถึงบอกว่าเกมการเมืองรอบนี้มันมีเกมสามขั้ว
ครับ
มันเป็นสามก๊กครับ สามก๊กสามอำนาจอำนาจหนึ่งคือก้าวไกลอำนาจหนึ่งเพื่อไทยและอีกอำนาจหนึ่งคือที่รออยู่นั่นก็คือ กลุ่มที่รอคว่ำก้าวไกลครับนั่นคือรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐครับ
โอ้โหนี่
เกมตรงนี้มาดูสมการสามขั้ว
สามขั้ว อ้าวมาดู
ถ้าขั้วเพื่อไทยตอนนี้หนึ่งสี่หนึ่งประชาชาติเก้ารวมพลังอีกรวมพลังเพื่อไทยรวมพลังอีกสองเป็นธรรมอีกหนึ่งรวมเป็นเท่าไหร่
หนึ่งห้าสาม
เห็นไหมครับปาเข้าไปแล้วเอา
อืม ก้าวไกลหนึ่งห้าสอง
ก้าวไกลหนึ่งห้าสอง
พลังประชา
พลังประชารัฐ
พลัง พลังรัฐสี่สิบเอ็ดรวมไทยสร้างชาติสามสิบหกภูมิใจไทยสิบเอ่อเจ็ดสิบแล้วก็ชาติไทยพัฒนาสิบเป็นหนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าเจ็ดถือว่าในสามขั้วเนี่ยสูสีมาก
คุณเห็นภาพไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเข้าก้าวไกลนะขั้วแรกคือ ถ้าหนึ่งจับสองหรือสองจับสาม สามจับจับหนึ่งแล้วแต่เนี่ย
อืม
อีกหนึ่งที่เหลือจะเป็นฝ่ายค้านทันที
ถูก
สมมุติตอนนี้ตอนนี้ หนึ่งก็คือไอ้หนึ่งก็คือก้าวไกลเนี่ย
ก้าวไกลจับมือกันนี้
จับมือกับเพื่อไทยใครฝ่ายค้านครับกลุ่มนี้ฝ่ายค้านครับ
ฝั่งนี้ฝ่ายค้านครับ
อ้าวถ้าสมมุติว่าส้มหล่น
อืม
เพื่อไทยเป็นแกนเพื่อไทยยังจับกับก้าวไกล
อ่า
เพื่อไทยยังจับก้าวไกลนะแค่เปลี่ยนขั้วเปลี่ยนเกมเปลี่ยนคนแกน
ครับ อ่า
ฝั่งนี้ฝ่ายค้านครับแต่ถ้าสมมุติฐานยิ่งตอนนี้ยิ่งคุยกันหนักมากเนี่ย
ใช่ เออ
ฝั่งนี้ส้มหล่น เพื่อไทยมาจับกับฝั่งนี้ใครเป็นฝ่ายค้านครับ
เอ่อก้าวไกลทันทีครับ
ก้าวไกลฝ่ายค้านครับเพราะในสามขั้วสามก๊กสามอำนาจเนี่ยถ้าสองพรรคสองขั้วจับกันแล้วเนี่ยขั้วที่เหลือขั้วที่สามจะเป็นฝ่ายค้านทันที
และขั้วที่สามที่สำคัญที่สุด ฮือฮากันมาสองสามวันนั่นคือพลังประชารัฐครับว่าจะเป็นตัวพลิกเกมหลายคนไปไกลโน่นเลยบอกลุงป้อมต้องถอยฉากเพื่อเปิดโอกาสให้สมาชิกสี่สิบเอ็ดเสียงย้ายไปซบเพื่อไทยปูโทลุงป้อมไม่ได้เป็นมือที่ไร้ประสบการณ์ทางการเมืองครับ
ครับ ครับ
ทุ่มทุนทุ่มแรงขนาดทุ่มใจมาบันดาลแรงขนาดนั้นน่ะไม่มีทางจะทิ้งหรอกครับ
แน่นอนครับไม่มีทางจะทิ้งนั้นเป้าหมายของลุงป้อมไม่ได้คิดแค่
เออ
เกมหรือว่าคิดแค่แบบทิ้งพรรคให้พลังประชารัฐเนี่ยร่วมรัฐบาล ไกลมากกว่าก้าวไกลอีก
ถูก
คิดไกลก็คือลุงป้อมบอกในสมการที่มันสูสีอำนาจสูสีแล้วก็มีโอกาสส้มหล่นเนี่ย
เออ อ่า
ทำไมลุงป้อมถึงเป็นนายกไม่ได้
ถูก
ต้องคิดแบบนี้สิฮะ
ตอนนี้ทำไมพลังประชารัฐจึงเป็นตัวแปรสำคัญถ้าเพื่อไทยพลิกขั้วเป็นแกนนำเมื่อใด สัญญาใจที่ทำกันไว้ กลับมาทันทีครับ
โอ้
ต่อให้มีก้าวไกลอยู่ในนั้นครับเพื่อไทยก็แปรเปลี่ยนได้ครับนี่ประเด็นหนึ่งประเด็นที่สอง
ครับ
พลังประชารัฐมันมีรัฐสวอยู่ในมือ
เพราะเราพูดตลอดว่าขนาดแบบทำไมไม่ปกติก้าวไกลได้สามหนึ่งสาม
เออ
ยังแบบไม่แน่นอนว่าจะตั้งรัฐบาลเลย
ใช่
จากโครงสร้างมันถูกดีไซน์รัฐธรรมนูญเนี่ยถูกดีไซน์ว่าอำนาจสุดท้ายมันอยู่ที่สวการที่เพื่อไทยดึงพลังประชารัฐเข้าร่วมเนี่ยมันได้สวในกลุ่ม
ปังเดียวเลยครับ
ในกลุ่มลุงป้อมอีกเจ็ดสิบแปดเสียง
จบไม่ต้องกลัวใคร
จบไหม อืม
ต่อมาในกวนพลังประชารัฐไปอย่างน้อยสี่หัวหน้าแก๊งสี่คนอ่ะ
ครับ
ที่สนิทสายสัมพันธ์กับจันสอลล่าแบบแนบแน่นครับ
ครับ
นี่ต่อมา
ไม่ต้องไม่ต้องขยายนะทราบไปแล้วนะ
ไม่ต้องขยายต่อมาคนในพรรคพลังประชารัฐรู้แล้ว ว่าอนาคตสองปอสองพี่น้องอ่ะมันจบแล้วแต่ปอป้อมันยังอยู่ เห็นไหมล่ะ
มีโอกาสยังไปได้
ยังไปได้ <laughs> นี่ต่อมาสองปอเขาไม่เอาก้าวไกลเขาไม่เอาก้าวไกลเขาไม่เอาสองปอเพราะฉะนั้นสองปอ
ครับ ก้าวไกล
ต้องรวมกันเป็นหนึ่งเพื่อไปเอ็กกับใครบางคนในเชิงอำนาจ ถามว่าและโอกาสของสองปอจะเป็นเช่นไรเอออันเนี้ยสำคัญมาก
ครับ ครับ
โอกาสสองปอ เป็นไปได้ไหมพี่บวกน้องเท่ากับหนึ่ง
ปกติแล้วหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองแต่สมการการเมืองของสองปอครั้งนี้
เออ
หนึ่งพี่บวกน้องพี่หนึ่งน้องหนึ่งบวกกันเท่ากับหนึ่ง
ผมได้ยินว่ามีการพูดคุยกันระหว่างสี่สิบเอ็ดกับสามสิบเอ็ดเท่ากับเจ็ดสิบเจ็ดครับ
คือเราไปดีเบตนะสองสามวันนี้ไปดีเบตว่าอะไรนะพลังประชารัฐจะยกเพื่อไปบวกกับเอ่อบวกอะไรนะบวกกับเพื่อไทย
อืม
แต่ลืมสมการหนึ่งว่าพี่บวกน้องเท่ากับหนึ่ง
เอ๊ะผมได้ยินว่าคนบ้านใกล้เรือนเคียงก็คุยกัน แล้วสองปอนะคิดอะไรล่ะครับ
เออน่าสนใจนะ
สองปอ ตอนนี้บอกว่ากระแสข่าวถูกโยนตุ้มออกมา บอกว่าลุงป้อม ทิ้งพรรคแล้วไม่เอาแล้วปล่อย ลุงป้อมบอกว่าไงนะ
ฟังไหมฟัง
เออเออฟังลุงป้อมหน่อย
ฟังลุง วันนี้สองปอแน่นอนประชุมครม.สองปอต้องถูกนักข่าวถามเพราะถึงวันนี้ต้องบอกว่าทั้งสองปอนั้นโดยเฉพาะลุงป้อมพรรคพลังประชารัฐนั้นเริ่มมีเป็นตัวแปรสำคัญในสมการการเมืองลุงป้อมว่าอย่างไงครับ
ท่านครับมีอะไรจะชี้แจงให้ได้ไหมครับกับกระแสข่าว ที่บอกท่านจะลาออก
โอ้ไอ้ยังไม่ได้คิดเลย
ครับ
คิดไม่เราต้องไปถามคนที่วิเคราะห์เลยนะ
ยังอยู่กับพรรค
ไปถามว่าดูผมจะไปไหนแล้ว
ครับ
ไม่ได้คิด
หมายถึงว่าท่านยังเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ก็เป็นนี่ก็ผมเป็นอยู่เปล่าแล้ว
ท่านจะไม่ลาออกใช่ไหมคะ
โอ้โธ่เอ้ยถามเถอะ
ต้องอันนี้ลงก็ได้
มีคนบอกว่า
ไอ้ข่าวที่บอกว่าจะไปยุบกับพรรคเพื่อไทยอะไรอย่างนี้ไม่จริงเลยใช่ไหมครับ
เอา ก็ ต้องไปถามคนที่เขาคิดอ่ะ
ครับ
เขาคิดแล้วเราก็พูดมาไปถามผมยังไม่พูดอะไรเลยผมยังไม่คิดอะไรเลยผมอยู่เฉยๆแท้ๆเลย
อืม เขาพยายามจะสกัดเราไม่ให้ไปร่วมรัฐบาลหรือเปล่าครับ
นะ ไม่รู้สิผมก็
พลังประชารัฐยังไงก็ไม่ร่วมใช่ไหมครับ
ต้องไปถามคนนั้นต้องไปถามเขาดูนะ
ผมชอบจังหวะที่กัดฟันนะ
โอ้ผมจะไปไหนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะมันเคี้ยวอ่ะ ถามอยู่ได้นี่
โอ้นี่นี่คุณ นี่เรียนแบบเหมือนนะคุณ
คือท่าทีลุงป้อมเนี่ยใจเนี่ยแบบอารมณ์เนี่ยดีดี จะไปไหนเราก็ยังอยู่นี่
แต่ไม่ได้โกรธนะดูอารมณ์
ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธพี่ป้อมเป็นคนไม่ไม่โกรธคนครับ
นั่นนั่นนั่นคือลุงป้อมมาอีกลุงหนึ่ง
มาอีกลุงหนึ่ง
ครับ
ลุงตู่ ประยุทธ์จันทร์โอชา นักข่าวถามมันอีกตกลงอ่ะสู้ต่อไปไหมคะ
เพราะก็มองว่าลุงป้อมน่าจะไปต่อแต่ลุงตู่เนี่ยหลังจากที่
เออ
รวมไทยสร้างชาติไม่ได้คะแนนตามที่มุ่งหวังเนี่ยจะไปต่อไม่ไปต่อไอ้นี่น่าสนใจ
อืม อืม เออ น่าสนใจ
แล้วก็ดูการเมืองต่อไปนี้จะเป็นยังไงแน่นอนครับเจอลุงตู่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนักข่าวต้องถามฟังลุงตู่ครับ
อืม
รู้สึกจับตาดูทุกอย่างเลยเนาะเเดินอะไรก็ไม่ได้ อะไรหลุดก็ไม่ได้อะไรทำนองนี้เนาะเอ้ยจะจุกจิกกับฉันมากเลยแล้วกันขอร้องเถอะนะมันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ประเด็นอ่ะ มันยิ่งทำให้คนรู้สึกว่าแหมมันแย่มาก นะขอร้องแล้วกันนะช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องรักษาสถานการณ์ให้มันปกติให้มากที่สุดนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ขอร้องกันให้ทุกคนอยู่ในความสงบเรียบร้อยเพราะอยู่ในขั้นตอนของการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ทั้งเราก็พร้อมนะ วันนี้ก็จะมีการย้ำเตือนในเรื่องของผลงานต่างๆของเราก็เตรียมการไม่ดีนะว่ามีอะไรบ้างอะไรยังไง เพราะวันหน้ามันจะมีการส่งมอบรัฐบาลใหม่อยู่แล้วใช่ไหม
ลุงตู่บอกว่านักข่าวเนี่ยชอบพูดจับตาจับตา
นี่ จับตาแต่ท่านหยิบไอ้แมสออกมาแว่นล่วงนะข่าวก็จับตาเดี๋ยวเธอจะเอาไปเป็นข่าวอีกใช่ไหม
<laughs> แน่นอนครับ
เนี่ย
เมื่อกี้
ตอนนี้ ไม่ต้องห่วงให้เขาเป็นช่วงจัดตั้งรัฐบาลไป เป็นการบ่งบอกเป็นในๆว่านิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้พี่น้องสองปอพูดกัน
ใช่ครับทำไมที่เราพูดเมื่อกี้
สองเรื่อง หนึ่ง
พี่โอทำไมเราพูดเมื่อกี้บอกว่าทำไมพี่บวกน้องเท่ากับหนึ่ง
อ่า
ต้องย้อนกลับไปดูส่วนนี้
เอา
ทำไมพี่บวกน้องเท่ากับเจ็ดสิบเจ็ด
ใช่ผมถามพี่ก่อนพี่คนโตเจอพี่คนโต
วันนั้นจำได้
วันนั้นท่านบอกว่ายังไงได้คุยกันไหมคุยคุยว่ายังไงใครได้มากกว่าคนนั้นก็เป็น นี่
ใครได้มากกว่าใครได้มากกว่ามารวมกัน
ประวิตร คนนั้นก็เป็น
คนนั้นก็เป็นนายกหรือว่าคนนั้นก็จัดตั้งไปอันนี้ลุงป้อมเสร็จแล้วพอเราคุยลุงป้อมนะผมพี่โอพี่ช้างคุยลุงป้อมวันที่ผมกับพี่โอไปสัมภาษณ์พิเศษลุงตู่
เออ อ่า อ่าพี่ตู่พี่ตู่
ก็ถาม พี่ตู่แล้วกัน
วันนั้นผมเรียกพี่ตู่
บอกเนี่ยลุงป้อมบอกว่าคุยกันไหมตอนนั้นได้คุยกันไหมว่าสมมุติว่าใครชนะระหว่างพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติคนนั้นก็เป็นแกนในการจัดตั้งมาเลยแล้วเรามาคุยกันหลังเลือกตั้ง
อ่า อ่า อ่า
นี่ตอบว่ายังไงพี่โอ
บอกชัดเจนเหมือนกัน ใครได้คะแนนมากกว่าคนนั้นก็เป็นนายก ชัดเจน ตรงนั้นมีการพูดกันหลายหลายคนผมก็ไม่ว่าอะไร
ครับ
ก็พูดกันไปแล้วทั้งสองคน แสดงว่ามีการพูดกันชัดเจน
ชัดเจนไหม
ชัดเจน
เพราะฉะนั้นในในเกมนี้ในเกมนี้ลุงป้อมเนี่ยคะแนนมากกว่านะ
ถูก
พลังประชารัฐสี่สิบเอ็ดนะ
เพราะฉะนั้นหนึ่งบวกสองจะเท่ากับหนึ่งครับ และเกมหลังจากนี้ไปในหนึ่งบวกหนึ่งมันหนึ่งบวกหนึ่งที่ไม่ได้สองแต่มาได้หนึ่งอ่ะมันจะมีการเดินเกมโดยบิ๊กบราเธอร์เหล่านี้มาจัดการครับ
แน่นอนครับเพราะฉะนั้นเวลาในการเจรจาต่อรองเนี่ยลุงป้อมไม่ได้เอาเฉพาะสี่สิบเอ็ดของพลังประชารัฐในการไปเจรจาต่อรอง
อืม
หรือว่าไปรวมหรือว่าจะเป็นแกนอะไรแล้วแต่แต่ต้องมีเสียงอีกเสียงหนึ่ง
นี่พี่วีคุณรู้ไหมเขาพูดกันแถวแถวชายแดนอ่ะ
ชายแดนอีกแล้วชายแดน
เขาพูดกันแถวแถวชายแดนว่ามีหัวหน้าพรรค พรรคหนึ่งไปเจอกับแกนนำ
พรรคหนึ่ง
behind the scene อีกที่หนึ่งที่ รอบตะเข็บชายแดนไทยอ่ะ
เหรอ
คุณได้ยินไหม
เขาไปทำไมเขาไปสำรวจ
เขาเขาไปพูดคุยอะไรกันไม่รู้
ความมั่นคงมึง
แล้วหลังจากนั้นก็มีการยาตราทัพกันไปอีกชุดหนึ่งไปคุยกันตรงนั้นที่หนึ่ง
เหรอ
อืม
เออเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือถ้าพลังประชารัฐจะเจรจาโดยภายใต้ลุงป้อมเนี่ยแล้วลุงป้อมจะไปลาออกทำไมอยู่พลังประชารัฐนี่แหละเอาสี่สิบเอ็ดบวกสามสิบหก
นี่
ก้อนนี้เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยไปเจรจาต่อรองไม่ดีกว่าเหรอ
ถูก เขาถึงบอกว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมอำนาจสามขั้วในขณะนี้ขั้วก้าวไกล ขั้วเพื่อไทยและขั้วอนุรักษ์นิยมเดิมลุงตู่ลุงป้อมภูมิใจไทยครับนี่คือขั้วขั้วหนึ่งแล้วถามว่าโอกาสเหล่านี้มันเป็นโอกาสที่จะพลิกเกมได้ไหมมาดูเนี่ย หกสิบวันหลังจากนี้ธนาธรและก้าวไกล
พิธา
พิธาและก้าวไกล จะต้องเจออีกตัวหนึ่งนั่นก็คือการรับรองผลการเลือกตั้งจากกกต.
เมื่อกี้บอกแล้ววันที่เดือนกรกฎานะ
ใช่ พิธาจะได้รับการรับรองจากกกต.แน่นอนถ้าการข่าวเราไม่ผิดแต่ก็ต้องร้องนั่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญว่าคุณสมบัติขัดหรือไม่
ครับ
ไปติดล็อกอยู่ที่ศาลครับ
ศาลรัฐธรรมนูญต้องพิจารณาว่ารับเรื่องไหมถ้ารับเรื่องอาจจะบอกว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม ปฏิบัติหน้าที่ก็ได้หรือ
ซึ่งซึ่งจะมีผลกระทบโดยตรง
หรือไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ได้แต่ระหว่างนั้นกติกาบ้านเมืองเดินหน้าไปสู่การประชุมสภาครับเพราะเสียงสามหนึ่งสามอาศัยเสียงสว
ครับ
ถ้าเข้าไปสู่สวแล้วสวไม่โหวต ไม่โหวตให้เพราะศาลรัฐธรรมนูญมันจะเกิดอะไรขึ้นครับมันจะเกิดปฏิกิริยาเพื่อไทยจะมาเอ็กกับพลังประชารัฐทันทีครับ
ครับ
นี่คือสมการที่มีความเป็นไปได้สุดๆครับ
และแน่นอนครับพลังประชารัฐที่เราพูดถึงไปเอ็กเกอร์ประไทยไม่ใช่พลังประชารัฐในมุมแค่ สี่สิบเอ็ด
ถูก
แต่มีข้างหลังไม่รู้กี่พรรคที่เป็นแกนก็เป็นแกน
ภาย และภายใต้เงื่อนไขว่า ตอนนี้ปล่อยให้รัฐบาลที่พลเอกประยุทธ์รักษาการยาวนานไปไม่ได้แล้ว
ครับ
เพราะต้องมีรัฐบาลใหม่และไม่มีพลเอกประยุทธ์อยู่ในสมการนั้นเห็นไหมครับเราถึงบอกเกมการเมืองนี้เป็นการเมืองสามขั้วและเพื่อไทยเนี่ยรอส้มหล่นกับพลังประชารัฐ
เพราะนั้นที่ใครบอกว่าหลังจากนี้สิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนหรือไม่แน่นอนนั้นนายกจะเป็นพิธาแน่นอนหรือไม่อาจจะไม่ปิดตายอาจจะมีโอกาสให้นายกอีก สองสาม ขั้วเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นตัวแปรสำคัญของสมการสามขั้วสามก๊กนี้ ยังอยู่ที่สวล่าสุด ล่าสุด
ครับ
ได้ยินว่าสวบล็อกโหวตเบรกหน้าครับ